สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ nuetae Channel นะครับ วันนี้อยู่เกม Unicorn Overlord นะครับผม วันนี้จะมาแนะนำคลาสที่ทุกคนอาจจะมองข้ามไปนะครับ นั่นก็คือคลาส Fighter นะครับ ทุกคนอาจจะรู้จักคลาสนี้จากเจ้าเล็กคนนี้นะฮะ แล้วก็บางคนอาจจะแบบบอกว่าเฮ้ย ไม่เห็นจะทำอะไรได้เลยอ่ะคลาส Fighter นะครับ วันนี้ฮะผมจะมาบอกข้อดีของคลาสนี้ให้ฟังนะครับผม ก็จาก stat โดยรวมเนี่ยก็กลางๆนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรโดดเด่นมากมายอะไร เอช พี ก็ไม่ได้เยอะอะไรเท่าไหร่ แต่ว่าข้อดีของเขาเนี่ยก็คือสามารถปกป้องเพื่อนๆครับจากการโจมตีระยะไกลที่เป็น physical นะครับได้นะ อย่างเช่นพวกธนูอย่างเงี้ยเป็นต้น แต่ว่าจะอ่อนแอมากๆครับกับศัตรูที่มีการโจมตีแบบ anti-armor นะครับ แล้วก็การโจมตีที่เป็นแบบเวทคลาส Fighter ก็จะโดนและค่อนข้างแรงมากๆ ก็มาดู skill กันนะครับ skill ของ Fighter นะครับ skill แรกครับเป็น Warding Slash นะครับโจมตีเสร็จปุ๊บก็จะได้พลังป้องกัน physical เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ที่เลเวลสิบห้านะครับจะได้ Shield Bash นะครับ Shield Bash ครับโจมตีศัตรูแล้วศัตรูจะติด stun นะ แล้วก็เป็น skill ที่เป็น passive skill แล้วนะครับ เป็นสาย support แล้วอันนี้ก็คือ Arrow Cover นะครับ อันนี้เป็น skill ที่ดีมากๆเลยนะครับของคลาส Fighter นะ ก็จะช่วยป้องกันเพื่อนๆครับจากการโจมตีระยะไกลที่เป็น physical นะครับ อย่างพวกธนูอย่างเงี้ยเป็นต้น ฉะนั้นคลาส Fighter นะครับจะเหมาะไปกับทีมที่มีพวกโจรหรือว่ากิฟฟอนนะครับที่เอาไว้ยืนแนวหน้านะเพราะว่าโจรกับกิฟฟอนเนี่ยมันค่อนข้างหลบดีอยู่แล้วนะครับ แต่มันจะแพ้พวกธนู เป็นหลักเลยนะครับ ฉะนั้นคลาส Fighter นะครับจะมาช่วยอุดตรงนี้ได้ นะ แต่ถ้าเป็นเวทท่านี้ไม่ช่วยนะครับอ่าได้แต่โจมตีที่เป็น range physical เท่านั้นนะ ถัดมาครับจะเป็น Quick Guard นะครับ อันนี้ก็จะป้องกันการโจมตี physical นะครับ ก็ จะยกโล่ขึ้นมากันนะครับ แล้วก็ skill ที่เป็น Valor Skill นะครับ จะเป็น Provoke นะครับ อันนี้บอกเลยครับ โคตรของโคตรทีเด็ดครับของ Fighter เลยครับ ผมเอา Fighter ติดตี้ไว้ประจำเลยครับ เพราะว่าต้องใช้ skill นี้เนี่ยแหละ เพราะว่าศัตรูในด่านครับ มันจะมีพวกศัตรูที่แบบอยู่บน tower ครับ จะเป็นนักเวทเอ่ยนักธนูเอ่ยนะครับ หรือว่านักบวชเอ่ยอย่างเงี้ย เราจะใช้ Provoke ครับ ดึงศัตรูลงมาครับ Provoke ปุ๊บศัตรูจะเดินเข้ามาโจมตีเราครับ เป็นเวลา สิบ วินาที อ่า เราก็ต้องรีบจัดการให้ได้ภายใน สิบ วินะ ไม่งั้นมันก็จะเดินกลับนะครับ อันนี้บอกเลยว่าทีเด็ดโคตรๆนะครับของ Fighter เลยนะ ซึ่ง ตัว Fighter เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วนะครับ หน้าที่ของเขามันก็อย่างที่บอกเนาะ ใช้ skill Arrow Cover นะครับ ป้องกัน ธนู อะไรอย่างนี้ แล้วก็ใช้ Provoke นะครับ แต่พอลงสนามแล้วเนี่ย มันจะไม่ค่อยจะมี skill อะไรมากเท่าไหร่ถ้าเกิดแบบไม่เจอนักธนูมันก็ไม่ค่อยทำอะไรเท่าไหร่ใช่ไหมฮะ ผมก็เลยมาอุดรอยรั่วตรงนั้นครับ โดยใช้ เนี่ยครับ เครื่องประดับ Dancer Bracelet นะครับ มันมี skill Powerful Call อยู่ครับทุกคน เพราะว่าถ้าเกิดแบบไม่ได้เจอพวกนักธนูอ่ะ มันไม่ใช้ตัว Passive Skill Point เลยครับ แล้วมันก็จะเสียประโยชน์เปล่าๆนะครับ ซึ่ง Powerful Call ตรงนี้ครับ มันจะเพิ่มพลังโจมตี Physical ครับ ให้กับเพื่อนร่วมทีมเราหนึ่งคน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ โอ้โห บอกเลยครับว่า boost damage ได้โหดมากๆนะครับ ผมก็เซตเป็นอย่างนี้เลยครับว่า เพิ่มให้กับเพื่อนร่วมทีมเราที่มีพลังโจมตี physical สูงที่สุดนะครับ อ่า ทีนี้เพื่อนเราก็จะโจมตีได้แรงมากๆ ซึ่งก็จะทำให้ class fighter ของเราเนี่ยดูมีประโยชน์มากขึ้นมาเลยทีเดียวนะ อ่า เดี๋ยวไปดูคุณประโยชน์ของเขานะครับ ในการต่อสู้กันจริงๆเลยละกันนะ เอาครับ ก็มาที่ด่านเก็บเลเวลนะครับ ด่านนี้จะเห็นว่ามีศัตรูบนหอคอยนะครับ ก็เหมาะอย่างยิ่งครับที่จะใช้ fighter ครับ ใช้ Provoke ลากลงมานะ ไม่งั้นเราก็จะพบความลำบากครับ เจอมันยิงสนับสนุนอยู่นั่นแหละนะ ส่วนใหญ่ fighter ครับ เราจะไปกับทีมม้านะครับ เพราะว่ามันเดินเร็วดีนะครับ หรือว่าใครจะเล่นโจรอยู่ข้างหน้า หรือ Griffon ก็ได้ครับ เพราะว่า fighter มันมี skill support ช่วยป้องกันพวกธนูอยู่ก็ได้เช่นกันนะครับ เนี่ยผมใช้ Provoke ไปนะครับ อย่าลืมเผื่อ skill Valor Point ไว้ด้วยนะครับ เนี่ยพอใช้ปุ๊บศัตรูมันก็จะเดินมาละ เนี่ยฮะ เราก็จะฆ่ามันได้อย่างง่ายดายครับ แล้วเดี๋ยวดู buff ของ Powerful Call นะครับ นี่ใช้ละ smash ไปฟาดไปตูมสามสิบหก เห็นไหมฮะ แรงมากครับผม อันนี้ก็คือจะเป็นจุดเด่นทำให้ fighter เราโอเค อย่างน้อยก็มี skill สนับสนุนเพื่อนร่วมทีมได้ด้วยนะครับ ไม่ได้แบบยืนงงๆอยู่เฉยๆอะไรเงี้ยนะ อ่ะทีนี้มาพูดเรื่องถึงการจัดทีมกันคร่าวๆแล้วกันครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่า fighter นะครับ ก็จะมี skill Arrow Cover ครับทำให้ไปกับพวก Griffon หรือว่าพวกโจรได้ดีนะครับ เพราะว่าจะได้ป้องกันพวกนักธนูนะ แต่ว่าจากที่ผมเล่นมาทั้งหมดเนี่ย ผมชอบไปเล่นกับทหารม้ามากๆเลยนะครับ เล่นกับ Knight เนี่ยดีมาก เพราะว่า Knight เนี่ยมันเคลื่อนที่เร็วครับ แล้วก็ไอ้พวกหอคอยครับมันจะอยู่ด้านหลัง ฉะนั้นเราต้องเอาตัวที่แบบวิ่งเร็วๆไปนะครับ เพื่อไปใช้ Provoke แล้วก็สอยมันลงมานะครับ ผมก็เลยเนี่ยใช้ตี้นี้แหละครับ ค่อนข้างบ่อยเลย จะมี Knight แล้วก็มี fighter ครับ แล้วก็มี Soldier ครับ Soldier เนี่ยเอาไว้ heal แล้วก็ buff ให้เพื่อนนะครับซะส่วนใหญ่นะ แล้วก็อีกอาชีพหนึ่งจริงๆเป็นอะไรก็ได้นะครับ แต่ผมใช้ House Cow นะครับ ก็ damage ก็ดูดีอยู่นะ ตี้นี้ก็ถือว่า work นะครับ ใช้ได้แบบยาวๆเลยนะ work มากๆนะครับ ส่วนตัวข้างหน้าถ้าเกิดแบบไม่ได้เอาเป็นสายแบบเอามารัวป้อมนะครับ ก็เปลี่ยนเป็น Griffon หรือว่าโจรก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าผมไม่รู้นะส่วนตัวผมแนะนำตี้นี้นะครับ ถ้าเป็นตี้นี้ก็จะเล่น fighter เป็นใช้เน้น powerful call ไปเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับ โอเค ก็การจัดตี้มันมีความหลากหลายนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆชอบแล้วกันนะ เอาละฮะ ก็ทั้งหมดนี้ครับก็ เป็นเรื่องของการรีวิวนะครับคลาส Fighter นะในมุมมองของผมนะครับคิดเห็นอย่างไรไงคอมเมนต์กันใต้คลิปแล้วกันนะก็เป็นคลาสหนึ่งที่นะครับอย่าพลาดเลยนะครับ เอามาใช้เถอะนะครับ Provoke มันดีมากๆจริงๆนะครับโอเค พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย